ประจวบคีรีขันธ์เปิดงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปของดี 8 อำเภอค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันที่ 3 เมษายน 2568 ที่บริเวณด้านหน้าสะพานสราญวิถีถนนเลียบชายหาดทะเลอ่าวประจวบ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กล่าวเปิดงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปของดีจาก 8 อำเภอ ภายใต้โครงการการผลิตสินค้าพืชอัตลักษณ์พื้นถิ่นแปรรูป และเชื่อมโยงการตลาดด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดขึ้น เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง แก้ไขปัญหาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สร้างเครือข่ายของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในแต่ละอำเภอ ได้แลกเปลี่ยนสินค้าด้านการเกษตรและการแปรรูป โดยมีนางสุคนสุขอนุเคราะห์ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับจังหวัด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน มีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 เมษายน 2568 ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจำหน่ายสินค้าเกษตรแปรรูปและผลิตภัณฑ์ของดีจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่มาจาก 8 อำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาทิเช่นมะม่วง ฝรั่ง แตงโม สับปะรด แก้วมังกร และสินค้าเกษตรอื่นๆ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าแปรรูปเช่นหมอนรองคอ สินค้าของดีจากอำเภอหัวหิน ปลาเค็มแดดเดียวจากอำเภอสามร้อยยอด ผลิตภัณฑ์มะพร้าวแปรรูปจากอำเภอทับสะแก สับปะรดกวนและเครื่องจักสานจากก้านมะพร้าว สินค้าแปรรูปของดีจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอำเภอเมืองประจวบเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าอาหารแปรรูปพร้อมรับประทานจากโครงการตลาดประชารัฐร่วมใจ และสินค้าตลาดถนนคนเดินริมอ่าวประจวบอีกด้วย นายสินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า วันนี้ได้รับเกียรติให้เป็นประธานแทนผู้ว่าราชการจังหวัด ในพิธีเปิดงานโครงการการผลิตสินค้าพืชอัตลักษณ์พื้นถิ่นแปรรูป และเชื่อมโยงการตลาดด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมในวันนี้ ก็ต้องขอชื่นชมทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับประเทศ และกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจบูรณาการร่วมมือกันในการขับเคลื่อนยกระดับทำให้สินค้าของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของดีแต่ละอำเภอ เช่นสัตว์น้ำสัตว์ทะเลภาคของการประมง รวมไปถึงภาคการเกษตร เช่นสับปะรดซึ่งเป็นพืชประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมะพร้าวอำเภอทับสะแก ทุเรียนป่าระอู ซึ่งถือว่าเป็นพืชอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในส่วนภาคราชการต่างๆ ได้การสนับสนุน กลุ่มแม่บ้านต่างๆ เพื่อจะได้ให้มีการต่อยอดและพัฒนาสินค้าที่เป็นพืชพื้นถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น มีคุณภาพยกระดับให้สูงขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้มากยิ่งขึ้น จะได้เป็นการรวบรวมข้อมูลนำไปพัฒนาเข้าสู่ตลาดที่สูงยิ่งขึ้นไป